สวัสดีครับพี่จากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และก็ราศีมีน อนาคตกับรักครั้งนี้ เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำกันได้ครับว่าดวงความรักของคุณนะครับกับแฟนณปัจจุบัน กับความรักณปัจจุบันนะครับดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงในอนาคตบ้าง มาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมด3เซตนะครับใช้3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักนะครับของชาวธาตุน้ำนะครับในอนาคตกับแฟนณปัจจุบัน กับความรักณปัจจุบันนะครับจะเป็นยังไงบ้าง จะเป็นความรักในรูปแบบไหนนะครับรักจะพัฒนาต่อในทิศทางไหนบ้าง กับคนรักณปัจจุบันมาฟังคำนายความรักกับชาวธาตุน้ำกันได้เลยนะครับในเซตที่1นะครับผมบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าดวงความรักของชาวธาตุน้ำเนี่ยมักจะมีอะไรที่เป็นจุดพลิกล็อก และสถานการณ์พลิกผันเนี่ยอยู่บ่อยๆนะครับความรักนะครับกับแฟนณปัจจุบัน กับความรักณปัจจุบันนะครับมีโอกาสที่จะพลัดพรากกันเกิดขึ้นสูงมากนะครับรักในครั้งนี้ที่คุณเลือกนะครับและวางเป้าหมายไว้เนี่ยอาจจะไม่ใช่รักแท้สำหรับคุณในอนาคตนะครับรักในครั้งนี้นะครับเป็นความไม่ไว้ใจซึ่งความรักนะครับคุณอาจจะคว้าใครบางคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ และเลือกผิดคนเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่ภาวะความสัมพันธ์จะเปลี่ยนผันและแปรเปลี่ยนนะครับเพราะเขาไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์รวมถึงตัวคุณเองก็ไม่ไว้ใจในตัวเขาด้วยเช่นกันนะครับผมมองว่าทิศทางความสัมพันธ์และความรักในอนาคตมักจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือเลิกลาจากลาจบลงนะครับรวมถึงอะไรที่เคยตั้งเป้าหมายร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันนะครับแต่งงานร่วมกันใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมีโอกาสจากลากันสูงมากนะครับใครที่อยู่ใช้อยู่ในสถานะนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีจุดแปรผันเกิดขึ้นสำหรับความสัมพันธ์ครับเซตที่2ครับเป็นไงบ้างนะครับอนาคตกับรักครั้งนี้สำหรับชาวธาตุน้ำนะครับมาดูในเซตที่2นะครับเต็มไปด้วยความหนักใจครับสิ่งที่ก่อเกิดสำหรับความสัมพันธ์นะครับคุณเองคาดหวังไว้เยอะนะครับการใช้ชีวิตคู่นะครับกับใครสักคนหนึ่งหรือมองความรักที่คุณมองไว้ณเวลานี้กับคนคนนี้กับแฟนณปัจจุบัน หรือว่ากับความรักณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ายิ่งนับวันเนี่ยมันยิ่งถดถอยลงไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าความรักของคุณที่คุณมีให้เขาและเขามีให้คุณเนี่ยมันจางจืดลงไปเรื่อยๆ ตามภาวะความสัมพันธ์นะครับผมมองว่าการคาดหวังจากทางตัวคุณ ซึ่งความรักเนี่ยไม่ได้คาดหวังในทางที่ดีเลยนะครับอาจจะคาดหวังว่าสำหรับอนาคตความรักอาจจะไปไม่รอด ต่างคนต่างกลับมาดูแลใจของตัวเอง ต่างคนต่างกลับมาอยู่ณจุดเดิมที่ตัวเองเป็นนะครับผมมองว่ารักของคุณนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เซตที่1แล้วว่าความรักของคุณมีโอกาสที่จะไปไม่รอดเกิดขึ้น รักในอนาคตมีโอกาสที่จะเลือกผิดตัวนะครับเลือกผิดคนนะครับรวมถึงความสัมพันธ์ของคุณนะครับมีจุดเปราะบางที่จะได้เลิกลากันเกิดขึ้น ยิ่งคนที่ทำธุรกิจร่วมกันนะครับหรือว่าผ่านการแต่งงานร่วมกันมาแล้ว มีโอกาสที่รักของคุณจะเป็นรักที่เหน็ดเหนื่อยใจนะครับหรือว่าทุกข์ใจเกิดขึ้น เพราะอนาคตความรักจะไม่มีเลย ต่างคนต่างกลับมารักตัวเอง และให้พื้นที่กับตัวเองเยอะเป็นพิเศษครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับอนาคตกับรักครั้งนี้นะครับของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิก และก็ราศีมีนนะครับในเซตท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าสุดท้ายอาจจะมีเรื่องคดีความนะครับขึ้นลงขึ้นศาลกันเกิดขึ้นในอนาคตนะครับอาจจะหมายถึงการแยกย้ายกันไปนะครับหรือว่าจำแนกแจกจ่ายนะครับหรือว่า แบ่งสรรปันส่วนนะครับกับเรื่องของมรดกและทรัพย์สินที่หามาร่วมกันในอนาคตนะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุน้ำนะครับถ้าตั้งเป้าหมายกับเรื่องของความรักเมื่อไหร่มักจะมีปัญหาตลอดระยะทางนะครับถ้าวิธีการแก้นะครับสำหรับความสัมพันธ์คืออย่าคาดหวังสำหรับความสัมพันธ์และความรักมากจนเกินไปให้คบกันไปแบบเรื่อยๆต่างคนต่างใช้ชีวิตนะครับก็จะดีมากๆหรือว่าเงินคนละกระเป๋านะครับก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับอย่ามองทิศทางว่าจะต้องเป็นเจ้าเข้าเจ้าของซึ่งกันและกันนะครับผมมองว่าการให้ใจใครมากๆสำหรับความสัมพันธ์โดยเฉพาะชาวธาตุน้ำเองเนี่ยให้ใจสำหรับความรักมากๆนะครับมักจะผิดหวังอยู่เสมอเพราะว่าความรักกับดวงของคุณเองมันต่อต้านซึ่งกันและกันนะครับผมมองว่าโดยภาพรวมนะครับรักครั้งนี้ในอนาคตของคุณมีโอกาสที่จะไปไม่รอดและรักพลิกผันเกิดขึ้นครับ